ไม่ใช่มันเรื่องใต้ทางขอเขา
หัวชาร์จครับ นี่ไงทุกคน ช่างมาติดถึงที่เลยครับ นี่ บริษัทนี้เลย อะไรนะ
เหมือนเหมือนมา reset มันนะครับหมุนตัวล่างดึงตัวล่างอะไรเงี้ยถ้าสมมติมันขึ้นสีแดงเงี้ยพี่
อันนี้
ให้มันดึงตัวล่าง
อยู่ตัวล่าง
ดึงแล้วหมุนลงเงี้ยแล้วมันก็จะขึ้นสีเขียวใช่อันนี้คือตัว
อ๋อ
reset
อ๋อ
ให้มันดึงดึง
reset นะครับ
ใช่ครับ
ปกติปุ๊บก็เปิดรถมาก็เสียบชาร์จเลยเลย
ใช่ครับแล้วก็ใช้การ์ดแตะครับ
อ๋อการ์ด
ใช่
การที่แถม
การ์ดที่แถมเลยนะ
ใช่ใช่ครับการ์ดก็คือจะเอาไว้
การ์ดรถยนต์นั่นนะ
ไม่ใช่พี่การ์ดเครื่องชาร์จอะครับ
อ๋อเขายังไม่ได้ให้
อ๋อยังไม่ให้นะ
การ์ดอะพี่
อ๋อนี่ครับทุกคน การ์ดเครื่องชาร์จ
ไอ้ยี่ห้อเนี้ยจริงๆมันมีแอปนะแต่แอปมันมันไม่ค่อยดีอะ เขาจะนิยมใช้การ์ดคือเปิดปิด
อ๋อ
ก็คือชาร์จหรือหยุดจะเรียกลองโหลดแอปอะไรอย่างงี้ก็อยู่ในคู่มือเลย
อ๋อเจ๋ง
ชาร์จแตะหยุดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่จริงมันก็มีแอปอยู่
แอปมีพี่แต่มันไม่ค่อยดีไม่ค่อยเสถียรลูก
แอปมีไม่ค่อยดี
อืม
เล่นไม่ค่อยมีครับ
อืม
เราแตะตรงนี้นะครับแตะตรงไหนตัวนี้
ใช่ครับ แต่ตรงเนี้ยใช่ครับแต่ชาร์จ
อันนี้เลย
มันก็จะขึ้นอันนี้
อ๋อ
ต้องเสียป้าแล้วขอชาติถ้า
ขึ้น
นี่
จะยุดกระแตะ
แล้วขึ้นขึ้นสีนี้
มันจะขึ้นสองสีครับ
สองสีเลย
ใช่ครับสีน้ำเงิน
แต่ถ้ามันมีสีนี้ต้องต้อง reset ตรงนั้น
ก็ใช่ครับดึงตัวนี้ลง
ดึงดึงลงใช่ไหม
ดึงแล้วบิดนิดนึงครับ
ดึงระบิดอ๋อ สีก็แต่สีก็ก็ปกติใช่ไหม
ใช่ครับสีเขียวปกติครับ
อ๋อ นี่
ฮัลโหลว่า
นี่ขึ้นละ
ว่า
อ๋อ นี่อธิบายครับหัวชาร์จนี่ฝาแขนเนี่ย อืม
ถ้ามัน มันมันหกสิบสาม
เอ่อ หกสิบสาม
ใช่ในในบ้านอ่ะเพราะว่าถ้ามันใช้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันก็กินไปแล้วสามสิบสองแอมป์
อ๋อต้องรอก่อนเนาะรอเปลี่ยนหม้อเนาะ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เรียบร้อยครับทุกคน
ชาติว่าอยู่
นี่ฮะ
เด้งไง
เข้าไว้โซนนี้ครับทุกคนครับ
รอ หาไม่ใช่แล้ว
นี่ฮะ อันนี้เป็นเอเกอร์นะครับ นะสายดินก็อยู่ข้างล่างนี้ครับอันนี้เอาทับไว้เฉยครับ สายดินสายกาวกันดูดใส่หมดแล้วนะครับ การเรียบร้อยดีครับ นี่ ก็ขอบคุณช่างมาติดถึงที่เลยครับ จริงๆใจก็ติดใหญ่ติดลงรถนะครับลงรถแต่เผอิญสายมันยาวเกินไป เลยต้องมา ตรงนี้นะครับ มาไว้ข้างบ้าน ก็ชัวร์กว่าเพราะว่า เวลาอยู่ข้างบ้านมันก็ปลอดภัยดีเนาะ นะครับถ้าเราสามารถใช้ใช้ตัวนี้ใช้การ์ดนี่เนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่าประมาณสี่สามสี่ชั่วโมงถ้าใกล้ได้หมดประมาณ เจ็ดถึงแปดชั่วโมงนะ แต่ถ้าอยากใช้ไฟบ้าน ทั่วไปก็นี่แหละครับเปิดในบ้านกระจก ได้เลยนะครับ ก็แถมมานะครับ สรุป สรุปที่ค่าใช้จ่ายนะครับ ตอนนี้เราเดินสายวงจรเนาะจริงมันมีแค่แค่เก้าพันกว่าบาท แต่เผอิญบ้านผมอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับ มันสายสายมันต้องเพิ่มนะครับ ก็เสียทั้งหมดหนึ่งพันเออหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาท แต่หม้อนี้ได้ฟรีนะครับไม่ติดตั้งฟรีนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้เสร็จแล้วเขาแค่เดินสายนะครับ แต่ถ้าทั่วไปก็เก้าพันถ้าบ้านไม่ไกลสายไม่ไกลนะฮะ แต่ถ้าไกลมากอีกก็ต้องเสียค่าสายอีกนะครับ ทุกคน แล้วเราก็เปลี่ยนหม้อหม้อก็มีสองอย่างหม้อคือหม้อให้ใหญ่ขึ้นเพิ่มแปดร้อยบาทกับหม้อยูนิดเอยูเอ็นอะไรที่อย่างเนี้ยนะครับเมื่อกี้ก็ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ แต่แต่ถ้าเราแปดร้อยก็เบ็ดเสร็จก็แค่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบวกอีก บวกอีกอ่าเขาเรียกว่าอีกแปดร้อยก็เป็น หมื่นเจ็ดกว่าบาทนะครับ ก็ถ่ายเก็บไว้นะครับนะใครสนใจก็ก็ติดดีกว่านะครับนะเพราะว่าติดแค่ สามสี่ ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับนะเดี๋ยวไปไหนได้นะครับเขาแถมก็ต้องติดเนาะถ้าไม่ถ้าไม่แถมก็เราก็ใช้ชาร์จไฟทั่วไปนะครับ โอเค ใครมีอะไรก็สอบถามได้นะครับนะการติดไฟชาร์จรถไฟฟ้าที่บ้านนะครับ